นี่คือ ศาลาตั้งวิริยเมธ มีพระพุทธรูปองค์ยืน ปางประทานพร อยู่ด้านหน้า ให้พรแบบนี้ ยกมือข้างหนึ่งให้พรเหมือนห้ามพยาธิ ไม่ให้ป่วยไม่ให้ไข้ นะ เป็นจุดก่อนที่ จะขึ้น เขา อีกเหลือประมาณ300กว่าขั้นเหลือสไลด์หนึ่งแห่งก็จะถึงที่หมายแล้ว เดี๋ยวเราจะดูทางขึ้นกัน บันไดทางขึ้นเป็นอย่างนี้ นี่ด้านหน้า ศาลาตั้งวิริยเมธวัดเขาวงพระจันทร์ ดูความชันตรงนี้ชันหน่อย ชันมากพอสมควร แต่ทีก็ขึ้นพอขึ้นไหวพอขึ้นได้เหนื่อยก็พักก่อนแต่อย่าพักนาน พักนานไม่ได้เดี๋ยวจะไม่อยากขึ้น เหลืออีกนิดเดียว นี่ทางขึ้นเป็นเช่นนี้ เขาวงพระจันทร์ ลพบุรี